วันนี้มาวาดรูปคุกกี้ง่ายๆด้วย brush Water with falloff กันค่ะ ไปที่ Canvas นะคะ เพื่อที่จะเปิด Drawing Guide ค่ะ Edit Drawing Guide เลือก Symmetry เปลี่ยน Option ให้เป็น Radial และเปิด Rotation ด้วยนะคะ แต่งอะไรเสร็จแล้วก็กด Done ได้เลยค่ะ จากนั้นจิ้มที่ Layer และเปิด Drawing Assist นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดเนาะ จากนั้นเราก็เลือกสีส้มหรือสีส้มออกน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะมาวาดเป็นก้อนคุกกี้ของเรา เปลี่ยนแปรงค่ะให้เป็นแปรง Water with falloff นะคะ จากนั้นลงมือวาดวงกลมด้านนอกและเกลี่ยๆสีออกทางด้านในได้เลยค่ะ จะเห็นว่า Water with falloff นะคะ ตอนต้นที่เราลงสีลงมันจะมีความเข้มและจางในส่วนปลาย บางคนถ้าระบายไปแล้วสีไม่ออกนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเป็นคุณสมบัติของ Water with falloff ที่เราจงใจให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าเวลาเราลงสีแล้วมันเกลี่ยให้โดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์ของ Water with falloff จากนั้นเพื่อนๆอยากจะตกแต่งรายละเอียดของคุกกี้ยังไงก็ตามสบายได้เลยค่ะ จะเห็นว่าเราสามารถวาดโดยที่เราไม่ต้องใช้ blending หรือใช้ wash มาช่วยเลยนะคะ ก็ใช้แปรงเดียวจบครบในหนึ่งเดียวค่ะ แล้วก็ให้เพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะวาดอีกหนึ่งคุกกี้นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะปิด Drawing Guide นะคะ ไปที่ประแจค่ะ กลับมาที่ Canvas แล้วก็ทำการปิด จากนั้นเราก็จะเคลื่อนที่ตำแหน่งนะคะ จัดวางองค์ประกอบอะไรให้เรียบร้อย และจะมาทำเงาของคุกกี้นะคะ เพิ่ม layer ข้างใต้นะคะ ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer เลือกสีเข้มๆ และใช้บรัช Water Brush ค่ะ เกลี่ยลงไปนะคะ ในส่วนที่เป็นเงาค่ะ ทำการเพิ่มความฟุ้งของเงาโดยไปที่คทาวิเศษนะคะ เลือก Gaussian Blur แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มที่หน้าจอนะคะ เลื่อนไปทางขวาค่ะ จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของความฟุ้งจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้เราปรับตามความพอใจค่ะ ทำการจัดวางตำแหน่งของภาพให้สวยงามนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้ด้วยบรัช Water with falloff ค่ะ